น้ำคือเขียวเนาะ เขียวขี้ไข่
เออเขาให้
แน่นี่มันคือจะลงไหนครับ
ออกซิเจนอยู่เลย อะไร
มันคือจะลงไหนเนี่ย ตำน้ำคลองบัน
พูดมองให้เล่นหุ่น มองให้กินข้าวนั่น
แม่นบ่
มองให้นั่งน่ะ
บรรยากาศ ปรับปรุง เขาก็ปรับปรุงใหม่ไปเรื่อยๆ
สถานที่นี้ เขาเหมาะสำหรับพักผ่อน
ครับ
เห็นบอกเขาเฮ็ดตั้งโต๊ะเขาก็สิแก่นะ มาน้ำเหมือนเล่
แม่น ยามนี่มันแดดฮ้อน มายามเที่ยงๆนี่ ไผล่ะ มันต้องมาเที่ยวเองครับ เบิ่งจังซี่ เบิ่งจังซี่มันจะเบิ่งอิหยังได้ ว่าต้องปรับปรุง นำ
ดูดิมองเขานางก็เห็น
แม่นบ่ แม่นมันนั่งบ่ได้ดอกนี่มัน
ปลาเทื่อนี้ท่านเบิดสัญญาม่วนสิทุบตีที่หรอ
บ่ได้บรรยากาศ แม่น
ผู้วานเป็นซื้อเลยแล้ว
ซื้อโฉนดได้บ่ครับ
ว่าไปซื้อเลยแล้วคันนี้
หาบ่มีโฉนด บางเทื่อก็บ่มีโฉนด
เมื่อนี้ก็ทุบที่เบิดแล้วท่านเบิดสัญญา
อ๋อ
ที่อยู่ได้บ่
มันจะอยู่ได้พอ30 ปีบ่ ที่สถานที่ของคนเนาะ ซื้อโฉนดบ่
เห็นอยู่บอกเขาขายกันภูเขาภูเขาเห็นบอก
โอ้ย
เลี้ยวกันเลย
สัมปทานบ่
เออขายภูเขา
ขึ้นไปเบิ่งบ่ครับนี่นี่คือหยังนี่
คือร้านอาหารเดี๋ยว ก็ขึ้นไปที่ก็ไปถ่ายรูปที่
ร้านอาหารยามมื้อแลงบ่
ไปที่ถ่ายรูปไปเลี้ยวมึงมาเห็นเบิดแล้วไปเข้าไปถ่ายรูปนี่ ได้แล้วบอก แดดได้แล้วบอก
ไหนล่ะครับไหนล่ะ เบิ่งติล่ะนี่มันต้องยามมื้อแลงไงนี่
มันเหมาะมันเล่นมึง
มีตะเกียงไฟ
มาสิพาไปถ่ายรูปเนี่ยเจ้าของ
นะ ไปได้แล้วครับไป
อาจารย์ทำ
นี่ ยามมื้อแลงไอ้นี่มันดังนี่นะ โอ้ สวยสวยสวย จุดชมวิวพอดี ถ้าคุณเขาให้ขึ้นบ่ครับนั่น พุ่น
อาจจะเป็นทางค่ะ ขึ้นนี่แล้วพอดี
แม่นบ่
เดี๋ยวมองค่อยขึ้นบอยมินแต่ว่าเขากำลังปรับปรุง นายมองเขาเล่นน้ำ
ถ่ายรูปบ่ครับ
ค่อย ใช่อยู่สักหน่อยสักพัก นางสักข่าวสักพัก เดี๋ยว ที่อยู่นี่เดินบ่
จะข้าวแล้ว
ที่เงียบกันเด้อ เด้อ
ครับ